นางสาวนภาพร ทิพวัลยกุล ละครฝันหญิงแกร่งแห่งเมืองร้อยเอ็ด อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ สู่เส้นทางความสำเร็จสุดยอดนักขายมือทอง ชีวิตที่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ สตรีลูกชาวนาจากอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวนภาพร ทิพวัลยกุล หลังสำเร็จการศึกษาชั้นป สี่ จากโรงเรียนในบ้านเกิด พื้นฐานความรู้แทบไม่กระดิกหู อ่านหนังสือไม่ค่อยออก เขียนไม่ค่อยได้ เพราะขาดการใส่ใจในการเรียนรู้อย่างจริงจัง กลายเป็นเงื่อนปมขมขื่นของชีวิต เข้าไปเป็นคนรับใช้ในบ้านของนักธุรกิจผู้มีอันจะกิน ใช้น้ำแรงแลกน้ำเงิน เมื่อพบรักแรกและผิดหวังแทบเสียผู้เสียคน กลายเป็นสาวขาเลาะ ใช้น้ำเหล้าล้างน้ำตา เป็นทางเลือกและทางออก ผลที่ได้รับคือพิษเหล้าผสมพิษรัก ต้องเข้ารับการรักษาตัวด้วยอาการป่วยหนักถึงขั้นโคม่า แต่ก็รอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ นางสาวนภาพร หรือนกกับอรุณรุ่งของวันใหม่ หลังรอดจากเอื้อมมือมัจจุราชอย่างหวุดหวิด เริ่มมีความคิดในการเริ่มต้นทางเดินสายใหม่ ศึกษาต่อที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจนจบระดับมัธยมศึกษา และระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยความมุ่งมั่น อดทน ต้องการก้าวข้ามซากความล้มเหลวของอดีต ชีวิตเติมเต็มความรู้จากการอบรมหลักสูตรต่างๆ จนสามารถใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ เมื่อเข้าทำงานในบริษัทประกันชีวิต ไต่เต้าบันไดทอง จนเลื่อนระดับขึ้นเป็นผู้บริหารในระดับภาค ได้รับรางวัลสุดยอดนักขาย ระดับภาคอีสานและในระดับประเทศ ชีวิตที่เหมือนละครฝัน สู่โลกของความเป็นจริง ก้าวพ้นจากความมืดมน สู่ความสว่างไสวงดงาม อุทิศตนเสียสละให้ความช่วยเหลือเด็กกำพร้า เด็กพิการ ส่งเสริมด้านการศึกษาช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาล ด้านการศาสนามาอย่างต่อเนื่อง ได้รับเลือกเป็นสตรีไทยดีเด่น จากสมาพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพ แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รางวัลสตรีนักธุรกิจดีเด่น รางวัลเทียนส่องใจ รวมทั้งรางวัลเชิดชูเกียรติอื่นๆอีกมากมาย คือนกตัวน้อยที่โผผินบินจากฟากฟ้า ด้วยแสงปีกและหัวใจอันแข็งแกร่งที่ไม่มีคำว่ายอมแพ้